ก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวรุ่งนะครับพบกันเลยนะครับกับผม Infinity โดงนะครับ กับ Infinity เติมเต็มนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับประเพณี ลากพระกันนะครับ มาดูกันสิว่าพี่เติมเต็ม จะลากพระหรือพระลากกันนะครับ
น้องเล่นนี่ลากพระ
แล้วเจอกันนะครับ
นี่ ว่าละ
เราก็มารวมบุญเพื่อรวมบุญกันค่ะ วันนี้เรือปลาวัดป่าโตมาแล้วค่ะ เชิญกันลงมาลากปลาคนเก้าเจ้าเก้าค่ะ เชิญกันเลยค่ะวัดเจ้า เจ้า เจ้านักบุญมาเลยค่ะ เจ้าวัดป่าโตพานหน้าบ้านแล้วค่ะเชิญกันลงมาทำบุญมามาลากปลาคนเก้าเจ้าเก้ากัน มาจ้ะค่ะ ได้บุญนักหน้าเลยค่ะ